สวยที่สุดเจ้าสาวแห่ยินดีบ่าวสาววิวาหวานชื่นมื่นมงที่สามแล้วแม่วิวาแล้วปอยตรีชฎาควงคู่โอ๊คบรรลุเข้าพิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมของชาวภูเก็ต วันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกหก เพจจาบอนเออจอบ้านอาจอโพสต์คลิปหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาปอยตรีชฎาควงคู่แฟนหนุ่มโอ๊คบรรลุได้เข้าพิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมของชาวภูเก็ตแล้วซึ่งฝ่ายเจ้าสาวปอยสวมชุดบาเบอร์และฮาวแหวนกอไก่จัตวาวน ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมากพร้อมชื่นชมความสวยหล่อในชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมอาทิสวยอลังการมากค่ะสวยหล่อขอแสดงความยินดีด้วยนะคะดีงามและดีใจรักน้องปอยค่ะน้องปอยเป็นเจ้าสาวที่โชคดีที่สุดขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักที่สุดเลยครับขอให้ทั้งคู่ครองรักอย่างมีความสุขนะครับผมเป็นต้น ขณะที่แอนภูวนาถโพสต์คลิปในงานวิวาห์ของปอยและโอ๊คพร้อมแคปชั่นเผยว่าพิธีสมรสไหว้ฟ้าดีนพระรบบุรุษของปอยตรีชฎาโอ๊คบรรลุหงหยกเช้าวันนี้ณบ้านหงหยกภูเก็ตทั้งตระกูลร่วมต้อนรับสะใภ้คนใหม่อย่างอบอุ่นถ้ามองกุฎแรกคือมิสทิฟฟานีมงที่สองคือมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนมงกุฎที่สามของตรีชฎาก็คงเป็ดนมงอนี้นี่แหละเป็ดนมงอของเจ้าสาวที่ก้าวผ่านอะไรมากมายเพื่อพิสูจน์ว่ารักแท้ไม่แพ้อะไรแม้กฎหมายไทยจะตามไม่ทันยินดีด้วยจากใจมองกุฎหนูใหญ่เท่าจักรวาลอนาคตไม่มีใครรู้แต่วันนี้ทุกอย่างน่าภูมิใจครับเป็นสีไฮโซ